ผมให้10,000ต่อหนึ่งกระดานแต่ถ้าเสมอผมให้ 5,000 เสมอ 5,000 ถ้าแพ้พี่ไม่ต้องเสียอะไรเพราะไม่ใช่การเดิมพันอันนี้ผมเป็น challenge
เตรียมเสีย5,000เลยพี่มาร์คตึงแล้ว
ตึงแล้วเหรอ
ตึงแล้วตึงแล้วเฮ้ยโอ้โหพี่มาร์คมีศอกด้วยว่ะไหนบอกว่าเป็นชาวบ้านไงเก่งนะเนี่ยตายแล้วพี่มาร์คเอาอะไรมาเนี่ย
ในตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ซอยอ่อนนุช 44 นะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่ซุ้มอ่อนนุช 44 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนเล่นหมากรุกไทยอยู่ประมาณ 2-3 โต๊ะนะครับเดี๋ยวเราให้น้องบอลเนี่ยเข้าไปถ้าเกิดว่าน้องบอลแพ้เนี่ยเดี๋ยวเราจ่ายให้เขา10,000ถ้าเกิดเสมอให้ 5,000 แต่ถ้าเกิดว่าเขาแพ้ถ้าเกิดว่าน้องบอลชนะนะครับเดี๋ยวผมก็จะพิเศษให้เขาไป500นะครับต่อ1เกมนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่บอกเขานะครับว่าผมจะให้เขา500นะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้รอตอน เล่นเสร็จนะครับแต่ว่าเขาก็จะรู้แค่ว่าเสมอได้ 5,000 ชนะได้10,000นั่นแหละครับ อันนี้ก็ซุ้มอะไรนะซุ้มก๋วยเตี๋ยวนี่ซุ้มก๋วยเตี๋ยว
นี่แหละซุ้มแท็กซี่
นี่ซุ้มแท็กซี่
ซุ้มกาแฟ
อ๋อ อันนี้ซุ้มอะไรซุ้มพระเครื่อง
อือหือ
อ๋อไม่พระเครื่องด้วยแล้วขนมด้วย อันนี้ซุ้มกาแฟ โน่นนะนู่นซุ้มหมากรุกเห็นป่ะนู่นซุ้มหมากรุกอยู่นู่น คือผมอ่ะมีกิจกรรมอย่างนี้
นะครับ
เดี๋ยวผมพาเซียนบอลมาแล้วก็พี่ๆคนไหนอ่ะจัดมือมาได้เลยสักมือหนึ่งถ้าคนไหน ชนะเซียนบอลได้เอาชนะก่อนนะผมให้10,000ต่อหนึ่งกระดานแต่ถ้าเสมอผมให้ 5,000 เสมอ 5,000 ถ้าแพ้พี่ไม่ต้องเสียอะไรเพราะไม่ใช่การเดิมพันอันนี้ผมเป็น challenge เฉยๆแล้วก็ถ้าจบเล่นจบตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เอาที่อยู่ทิ้งให้ผมแล้วเดี๋ยวผมส่งกระดานมาให้
นี่
คนไหนครับพี่เอาคนไหน
จากนู่นนะ
ถือว่า
ต้องถามก่อนบอลเคยมาเล่นข้างนอกไหม
ไม่เคยเลยครับพี่
ไม่เคย
เขาบอกว่าเขาแบบอยากจะเอากระดานมาตามซุ้มอย่างเงี้ยมาแจก
ครับ
ผมก็เลยว่าก็เลยโอเคว่างๆครับ
ครับพี่ชื่อว่าอะไรครับผม
ชื่อเล่น
ครับชื่อเล่นก็ได้ครับ
อ้วนครับ
อ๋ออ้วนนะครับจะได้เรียกถูกโอเคครับ
เดี๋ยวพี่อ้วน ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งกระดานไม้อัดให้5แผ่นนะครับแล้วก็ตัวหมาก5ชุดนะฮะ
อันนี้พี่เล่นกันมานานหรือยังครับพี่ ครับผม
เล่นมาเป็นปีแล้วครับ
อืมสมัย
ปกติจะมีอยู่ประมาณ 2-3 กระดาน
อ๋อปกติ
ช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
อ๋อ
อ๋อคนจะเยอะใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ช่วงประมาณ3-4 โมง 5 4 ถึง
4 โมง
6 โมงเนี่ยคนจะเยอะมาก
ครับ
มาเดี๋ยวรอบนี้5 แผ่นเลย เพราะว่าสมัยก่อนแถวบ้านผมก็มีเลยเริ่มเล่นครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็เลยแบบโอ้
เดี๋ยวนี้หายากผมไปมา2ซุ้มที่คาดว่าจะเปิดก็ไม่มีแล้วซุ้มที่เราเคยเห็นว่า
ร่มเกล้า วันนั้นเห็นเป็นร่มเกล้า
ไม่ ล่มเกล้ามีแน่นอนยังมีอยู่แต่ว่าในอดีตอะที่เราเคยมาแล้วเรามาอีกรอบนึงมันไม่มีละ เพราะงั้นมันค่อนข้างหายากแล้วครับในยุคปัจจุบัน
ตาเดินเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อทางโคนละครับเป็นการเอา2เบี้ยเนี่ยแลกกับ1โคนของฝ่ายตรงข้ามเพื่อคาดหวังครับว่าเราจะสามารถเอาเม็ดเนี่ยขึ้นมาช่วงชิงตำแหน่งและดักทางศัตรูได้ครับ สถานการณ์ในกระดานตอนนี้เนี่ยอาจารย์บอลเนี่ยครับก็สามารถยึดพื้นที่ตรงกลางได้ครับถ้าสังเกตดีๆครับทางฝั่งของหมากขาวพี่อ้วนนั้นไม่สามารถเอาเม็ดเอาม้าเนี่ยขึ้นมาบุกโจมตีได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปเกมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะเป็นการปรับบนตัวหมากเพื่อหาตำแหน่งที่ดีที่สุดครับ
ก็คือเขาเป็นโต๊ะเขาพิมพ์มีลงชื่อเป็นซุ้มอะไรเลยไหมครับ
เขาไม่มีชื่อเป็นซุ้มครับ ไม่มีครับไม่มีบอกว่าเป็นซุ้มอะไรฮะแต่มันจะมีคนนั่งเล่นหมากรุกในนั้นครับแต่แถวตึกร้างครับ
มัน แต่บรรยากาศแบบนี้คลาสสิกมากเลย คือแบบ
บอลไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไหวสิพี่สู้ตาย
ตาเดินนี้อาจารย์บอลเปิดฉากเอาเม็ดโจมตีครับเพื่อที่จะไหลโคนเนี่ยขึ้นไปบุกโจมตีทั้งฝั่งของพี่อ้วนครับ
เดี๋ยวต้องรบกวนพี่ๆคนสักคนหนึ่งเขียนที่อยู่ให้ผมหน่อย
เหมือน ระลึกความหลังตอนแบบยังเป็นเด็กอ่ะ
ส่งไปในเฟซก็ได้มั้งในฆราวาสก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้
ผมส่งไปในฆราวาสก็ได้
ส่งไปในเพจก็ได้ครับ
สถานการณ์ตอนนี้อาจารย์บอลนะครับพยายามเอาม้าเนี่ยไปบีบบังคับกินเรือทางฝั่งของพี่อ้วนครับทำให้พี่อ้วนเนี่ยครับต้องเดินเรือขึ้นมา1ตาเดินครับจากนั้นอาจารย์บอลเนี่ยก็โยกเรือมากดโจมตีเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนของทางฝั่งพี่อ้วนครับทำให้พี่อ้วนเนี่ยเดินเกมได้ค่อนข้างลำบากทีเดียวครับ หมากฝ่ายแดงตอนนี้เนี่ยต้องการจะกดโจมตีเบี้ยสีขาวตรงกลางกระดานครับทางฝั่งของพี่อ้วนเองต้องแก้สถานการณ์แล้วครับพี่น้องตอนนี้ฮะอาจจะต้องโยกมานะครับลงมาผูกเบี้ยตรงกลางเอาไว้ครับเพื่อยื้อตื้อเอาไว้ก่อนครับ
ตึงแล้วพี่มาร์คพี่มาร์คเตรียมเสีย5,000ได้เลย
<laughs>
พี่มาร์ค เตรียมเสีย5,000เลยพี่มาร์คตึงแล้ว
ตึงแล้วเหรอ
ตึงแล้วตึงแล้วเตรียมเสียเลย
ก็
ไม่รู้แล้ว
คุณลุงอ้วนเขาเดฟแล้ว
คุณลุงอ้วนคุณลุงสู้เพื่อซุ้มแล้ว
ในตาเดินนี้ครับอาจารย์บอลเนี่ยถอยม้าเป็นเชิงล่อครับให้พี่อ้วนเนี่ยเข้ามาโจมตีครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีครับตั้งแต่ตาเดินนี้เป็นต้นไปครับอาจารย์บอลเนี่ยครับเขามองเห็นจุดจบของเกมแล้วครับ
มือไม้
อันนี้ดีกว่าอาจารย์หน่อยโน่นคนนู้นกำลังมา
อ๋อกำลังมาแล้ว
ยังไงก็ไม่ใช่เยอะ อันนี้เหนือ แต่ถ้าจะเอามือดีๆเลยต้องเรียก101มา
ไม่ผมมาเล่นถ่ายคลิปเอาคอนเทนต์เฉย
อืมครับ
อ๋อ
ๆไม่ได้มา
งั้นพี่ต้องยืนตลอดเลยเดี๋ยวมีแวบมาเรื่อยแหละ
ไม่คนนั้นเขาขับวินมอเตอร์ไซค์ไง เขาเก่งหน่อย
อ๋อ ครับพี่ โอ้นี่ก็เก่งแล้ว
แน่คนในซุ้มเนี่ยคึกคักกันใหญ่เลยอยากจะเรียกเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันเล่นอีกครับ
ก็ ทำไมต้องตั้งรับก่อนพี่มาร์คเพราะว่าอาจจะเสีย10,000ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไร
ดูสิครับดูน้องบอลพูดเข้าสิพูดอย่างนี้เนี่ยฆราวาสเนี่ยใจเสียววาบไปถึงตาตุ่มเลยไม่รู้ละตอนเนี้ย
อะไรแปลกใหม่ทำ บอลยอมยัง
ก็ ที่ลุงอ้วนเก่งมากอ่ะ
มั่วครับ
อาการบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เฮ้ยได้แล้ว ฟื้นคืนชีพ
ฟื้นคืนชีพ
รอบหน้าต้องแบบแปลงปลอมตัวกว่านี้แล้ว
ในตาเดินนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าตามแผนของอาจารย์บอลทุกอย่างครับเพราะว่าทางฝั่งของพี่อ้วนเนี่ยเข้าโจมตีตามแผนครับทำให้เรือทำให้ม้าเนี่ยเป็นจุดอ่อนอยู่ครับทางด้านของพี่อ้วนเนี่ยเมื่อเจอโคนเข้ามาโจมตีเนี่ยก็เลยจำเป็นนะครับต้องถอยม้าครับแต่นั่นก็คือสิ่งที่คาดการไว้อีกแล้วครับก็คือว่าอาจารย์บอลเนี่ยต้องการจะเอาเรือกินเข้าให้หมดฮะจากนั้นเนี่ยพี่อ้วนเนี่ยก็จะเหลือกองกำลังรบหลักครับก็คือม้าทางฝั่งอาจารย์บอลเนี่ยก็จะเหลือโคนกับม้าครับเท่ากับว่าเป็นต่อโคนสู้เบี้ยนั่นเองฮะ
เฮ้ยโอ้โหพี่มาร์คมีศอกด้วยว่ะไหนบอกว่าเป็นชาวบ้านไงเก่งนะเนี่ยตายแล้วพี่มาร์คเอาอะไรมาเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยคนนี้เก่งนะพี่มาร์คเอาเป็นเล่นไป มีเซียนอยู่นะที่แบบว่าเราแบบไม่รู้อ่ะเขายังแบบไม่ไปแข่งอ่ะ
เนี่ยครับดูลูกล่อลูกชนของอาจารย์บอลเราครับหลอกล่อให้ทางฝั่งของพี่อ้วนนั้นทิ้งม้าหลบเข้ามานะหวังจะกินเบี้ยฟรีครับได้เบี้ยฟรีก็จริงแต่ม้าเนี่ยไม่สามารถออกได้ครับเพราะถ้าจะเอาม้าออกเนี่ยก็ต้องจ่ายแลกกับโคนละครับทีเนี้ย
เราติดม้า
โอ้โห บอล
เหลือไหม
เสร็จแล้ว
นิดเดียวเลยนะให้มาร์ค
มาฟรีเลยเนี่ย
เห็นไหมมีเซียนที่เราแบบไม่รู้จักอีกเยอะเลยอยู่ตามซุ้ม ที่เขาไม่ไปแข่ง
จริงมัน
แบบ
ก็อยู่
เฮ้ย
เฉยๆก็ฟรีอยู่แล้ว
ฮึบ ฮึบ พอดีเลย นี่ครับผม ครับผม
แต่อ้วนเสร็จ แล้วจานอ้วนเสร็จแล้ว มีครอบครัวอยู่วัดไหน แค่หน้าวัดโพธิการาม
เดี๋ยวอย่าลืมส่งที่อยู่มาให้ด้วยนะครับ
ดูไปใน
โอ้โหขอบคุณนะคุณลุง
ครับ
คุณลุงถ้าไปแข่งนี้แบบช่วยขอได้นะ
ได้อีกแผ่นหนึ่งเพราะเดี๋ยวต้องไปที่หนึ่ง
ครับผม ให้พี่เลือกขาวดำครับให้พี่เลือกก่อน
ได้ครับ
ถือว่างั้นผมเป็นขาวแล้วกันขอเอาเปรียบหน่อยอายุน้อย
ขอเปรียบหน่อยอายุน้อย ลงมา 3-4 รอบแล้วเรือลำนี้
เรือลำนี้คือแบบผมไม่คุยด้วยแล้ว
เรือลำนี้ไม่ต้องไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วยแล้วเจรจาไม่รู้เรื่องเรือลำนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ลงมาป่วน 3-4 รอบ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห พี่มาร์ค
เอาลุก
เสีย 5,000 บาทไม่รู้นะวัดดวงเอา
เป็นต่อ วัดดวงเอาด้วยนะ
ดวงเอา ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่มันเดินดูท่าทางมันจะบอลจะเดินแจกๆกัน
เต็มที่แล้วแต่พี่เขาโอ้ถ้าไม่แลกพี่เขาสวนน่ะ
เบื่อไหมกับโรงเรียนสอนหมากรุกที่โคตรแพงและไม่ได้คุณภาพ จะดีกว่าไหมถ้าเรียนหมากรุกสากลกับตัวจริงระดับทีมชาติ เรียนด้วยความสนุกในแบบออนไลน์และออฟไลน์ ใช้ฐานข้อมูลและ AI ที่ทันสมัยที่สุดในโลก เนื้อหาเฉพาะเหมาะกับผู้เรียนแต่ละคน เห็นเกอร์ใด ไทยเกอร์เด่น